คือแอมขอลา1
ยุ่งกับคุณ
ชั่วโมงตัดชั่วโมงลาพร้อมกับขอทำงานต่อตอนเย็นอะไรที่มันไม่ทันคือ
อืม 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 อืม
base มันอยู่บนความรับผิดชอบแต่ปรากฏว่าเจ้านายแอมน่ารักมากเจ้านายแอมพูดว่า
อืม อืม
แบบ I รู้ว่าหมาสำคัญกับ you มากๆไม่
อืม
he is not a dog, he is your family เจ้านายพูดแบบนี้ you ไปเถอะ
อืม อืม อืม
you ไม่ต้องใช้วันลาด้วยเพราะ
อืม
I รู้ว่า you จะรับผิดชอบงาน
อืม อืมอืม
เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์อื่นๆกับเขาที่ไม่ใช่แค่งาน
อืม อืม
อย่างเดียวอะ
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่นๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออฟฟิศติดทอล์ค นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแล้วก็ให้ทุกท่านเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอยู่กับผมโทมัสพิเชยน หงษ์ภักดีแล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน Communication นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องธรรมดาธรรมดามากๆนะเกิดขึ้นในออฟฟิศนะแต่ว่าก็มีประเด็นเหมือนกันบางคนก็ถามประเด็นนี้แล้วก็บางคนก็ถือว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ก็คือ ในที่ทำงานเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานใช่ไหมมีหัวหน้าใช่ไหมจำเป็นไหมต้องมีเพื่อนในที่ทำงานด้วย
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนเลยเป็นเพื่อนคำว่าเพื่อนถ้าผมเพราะว่าโอเคเราต้องแยก เราหา definition ให้มันก่อนนะเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อน เพื่อนคือคนที่มารู้ background รู้ชีวิต
ชีวิตรู้ส่วนตัว
ไปกินข้าวด้วยกันได้วันหยุดวันอะไรบางทีก็นัดเจอกันได้ใช่แต่ถ้าแบบ
ไปเที่ยวกัน
ทำงานด้วยกันเจอกัน กินข้าวกลางวันด้วยบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รู้ background เบื้องหลังชีวิตไม่อะไรเลย เวลามีปัญหาอะไรไม่ได้โทรปรึกษากันอันนี้ไม่ถือว่าเป็นเพื่อนนะ
โอเค
แยกก่อนเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นในที่ทำงานจำเป็นต้องมีเพื่อนไหม อืม
คำตอบส่วนตัว
อ่ะ อืม
จำเป็น
ทำไม
ส่วนตัวนะคะคือคิดว่าในชีวิตการทำงานของเราแล้วเราถ้าเราต้องทำงานที่นี่ไม่ใช่แบบเหมือน
อืม
project base มาแค่ทำเราก็จากกันอะแต่ถ้าเราต้องทำงานไปเรื่อยๆอะ
อืม อืม
ชีวิตส่วนตัวเรามันจะมีเรื่อง ชีวิตดีและไม่ดีและอะไรบางอย่างแล้วก็การมีเพื่อนอะอำว่ามันทำให้
ครับ
เรามีจุดที่เราจะให้อภัยกันได้หยอกช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในวันที่ชีวิตส่วนตัวอาจจะแย่
อืม อืมอืม อืม
หรือใดๆอำว่ามันเป็นความสัมพันธ์นะ
อืม
ก็เลยเกิดคำถามแต่ว่าในคำตอบเนี้ยส่วนตัวแอมคิดว่าจำเป็นต้องมีแต่ว่าพอคิดถึง
อืม
context ว่าถ้าบริษัทเนี้ยเขาร่วมงานกันแบบออนไลน์100%
อืมอืมอืม
แล้วเขาไม่มีโอกาส จะไป
ได้เจอหน้าค่าตากันเท่าไหร่ใช่ไหมมันจะเป็นเพื่อนกันยังไง
ได้เจอหน้าค่าตา hang out แบบนั้นต้องแบบนั้นก็ไม่เรียกว่าเพื่อนไหม
ก็ยากเหมือนกันนะที่มันจะมาปรับทุกข์กันได้คุยกันได้วันหยุดวันอะไรนัดไปเจอดูหนังกัน
คือ แอมว่าแอมสรุปคำตอบแอมแบบนี้หลังจากที่ตอบเองก็นั่งฟังไปเรื่อยๆคือแอมว่าถ้ามันเป็นเพราะเงื่อนไขในการทำงานแล้วเราแค่ต้องมาเจอกันคุยกันเหมือนคุย
อืม อืม
Discord คุยกันไปเรื่อยๆแต่ไม่มีโอกาสได้เจอกันมันก็เป็นเรื่องหนึ่งเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือกแต่ว่าถ้าเราไปทำงานในที่ออฟฟิศ
อืม อืมอืม อืม
ในที่ทำงาน
อืม
มันมีความสัมพันธ์แบบมนุษย์กับมนุษย์
อืม
แอมว่ามันควรจะต้องมีบ้างแต่ว่าไม่จำเป็นต้องหูยเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันขึ้นอยู่กับ
อืม อืม
เพื่อนเพื่อนก็มีหลายระดับอะ
คืออย่างนี้ผมคิดว่าคำถามนี้นะ มันเราต้องไล่ดูที่มาของคำถามนี้ก่อนโดยทั่วไปปกติมนุษย์เราจะอยากมีเพื่อนอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนถูกต้องตั้งแต่สมัยเรียนเราก็ชอบที่อยู่กับเพื่อนถูกไหมตั้งแต่เด็กเนี่ยเราอยู่กับพ่อกับแม่
เราเป็นสัตว์สังคม ใช่ อาจจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้อยเพื่อนเยอะๆ
อ่า อ่าแต่ยังไงก็อยากอยู่กับเพื่อนคือตั้งแต่สมัยเด็กๆเติบโตมาเนี่ยยังไงก็อยู่กับพ่อกับแม่แต่พ่อแม่ทุกคนก็ต้องทำใจไว้ครับพอถึงจุดหนึ่งปั๊บลูกจะติดเพื่อนมากกว่าติดพ่อแม่
ก็ยังเรียกว่าเพื่อน ใช่ อ่า
เพื่อนลูกจะเห็นเพื่อนมีประโยชน์แล้วก็มีอะไรมีคำถามมีสิ่งที่อยากรู้มีสิ่งที่อยากจะปรับทุกข์จะวิ่งหาเพื่อนก่อนมากกว่า เป็นเกือบทุกคนนะผมว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยเลยก็ว่าได้นะทีนี้แล้วทำไมคำถามที่ว่าอยู่ในที่ทำงานต้องมีเพื่อนไหมก็ในเมื่อทุกคนก็อยากมีเพื่อนประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเวลาที่เราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยตอนเรียนเนาะบางคนอาจจะไม่เรียนมหาวิทยาลัยก็ตามเนี่ย คำว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มักจะ คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันก็คนวัยเดียวกันนะก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์ชีวิตอะไรก็พอๆกันมองกันไม่ยากรู้เลยว่าไอเนี่ยนิสัยดีนี่นิสัยไม่ดีส่วนใหญ่เต็มที่คอมเมนต์กันก็คลื่นไม่จูนกันหรือเคยทำอะไรไม่ถูกใจกันมาแต่พอเริ่มเข้าสู่โลกการทำงานเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
สิ่งที่มันเจอคุณเจอคนหลากหลายมากขึ้นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือคนที่มี background แตกต่างกับคุณแบบอาจจะโดยสิ้นเชิงเลย แล้วกำแพงในใจคุณมันค่อยๆก่อขึ้นมาเมื่อวันที่คุณเปิดรับคนนี้แล้วเขาไม่จริงใจกับคุณ
อืม
เปิดรับคนนี้แล้วเขามาหาประโยชน์จากคุณเปิดรับคนนี้แล้วเขาก็เอาคุณไปว่าไปแทงข้างหลัง กำแพงตัวนี้มันก็เลยค่อยๆก่อมาทีละนิดทีละนิดจนวันหนึ่งก็เลยกลายเป็นคำถามที่ว่าเฮ้ฉันยังจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนในที่ทำงานไหมถ้าเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยมันไม่ได้ให้ประโยชน์หรือว่ามันเป็นเพื่อนแบบที่ฉันเคยได้ความสัมพันธ์ดี
มีคำถามหนึ่งคือมีน้องคนหนึ่งมาเล่าให้แอมฟังแล้วบอกว่าพี่หนูไม่ add ใครในที่ทำงาน
ๆอ๋อ
ในโซเชียลมีเดียของหนูเลย
เฮ้ยผมก็เป็น
เราเป็นเพื่อนกันในที่ทำงานก็พอแล้ว
ผมก็เป็น อันนี้ผมก็เป็น
อันนี้แปลว่าไม่มีเพื่อนเปล่า
คือมันบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวเราเขาจะอยากรู้ไหม
อ่า
เออนึกออกไหมแล้วบางที add กันคือถ้าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราเขา add มาก่อนดีกว่าถ้า add มาก่อนนะผมกด แต่ให้ผมกด add ก่อนผมไม่รู้ว่าเขาอยากจะ คือผมอยู่ในสถานะที่เป็นหัวหน้าเขาเนาะ ตอนผม
ถ้าไปกด add เขานี่
คือขอพูดตามตรงผมตอนผมเป็นลูกน้องอ่ะ หัวหน้ามากด add นี่ผมขนลุกนะ คุณนึกออกปะหัวหน้ามากด add โซเชียลมีเดียเรา
อยากรู้อะไรอ่ะ
อย่างนี้วันไหนเราลาแล้วเราโพสต์รูป ไอ้ที่เราเคยไปเที่ยวทะเลมาแล้วเราโพสต์
เขาจะเข้าใจว่า
เขาเข้าใจกันเราผิดไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นขนลุกฮะเพราะฉะนั้นผมก็ใจเข้าใจเราผมก็ไม่เคย add ลูกน้อง
โอเค
แต่ไม่ได้อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากเป็นเพื่อนไม่ใช่
คือแอมว่ามันมีหลายแบบมันมีทั้งกำแพงที่ก่อขึ้นมาจากประสบการณ์ไม่ดีหรือมีบางคนที่บอกว่าฉัน
อืม อืม
introvert ฉันก็เป็นแบบนี้ฉันเป็นตัวเองในที่ทำงานฉันรับผิดชอบงานนี่แต่ฉันต้องมีเพื่อนฉันต้องไป
อืม อืมอืม อืม
hang out กับพวกเธอเหรอแอมว่ามัน
อืม
ปัจเจกมากเลย <laughs> เรื่องเนี้ย
คืออันนี้ผมคิดว่าคุณต้องดู cost and benefit ให้ดีนิดนึงนะคือการมีเพื่อนเนี่ยแน่นอนมันเราเปิดรับ
เออ
ให้คนที่เคยอยู่วงนอกเนี่ยเข้ามาอยู่วงในเรามากขึ้นเนี่ยแน่นอนมันจะมีบางคนที่เราคิดว่าเขาเป็นแบบเนี้ยแต่พอเขามาอยู่ในวงในกับชีวิตเรามากขึ้นเขากลับทำให้เราผิดหวังกลับทำให้เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยมันยังไงมันมีอยู่แล้วในตอนที่คุณออกมาจากรั้วโรงเรียนเนี่ยนะฮะที่เราได้เจอเพื่อนที่มันรู้ใจกันมองตาก็รู้ใจ โดดเรียนอาจารย์ลอกข้อสอบกลับมาด้วยกันเนี่ยมันไม่มีผลประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าพอเข้าสู่โลกแห่งการทำงานแล้วมันจะมีบางคนทำให้เราผิดหวัง บางคนทำให้เรารู้สึกแย่ๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียใจจังเลยที่เปิดรับคนคนนี้เข้ามาให้อยู่รอบวงในของชีวิตแต่ว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ครับว่าคนเราอ่ะมันไม่มีใครถูกใจเรา 100% แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยมันจะสามารถมาอยู่ใกล้เราได้หมด อันนี้เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้ว่าเราจะเปิดรับเฉพาะคนที่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้นนะ
อืม
เราไม่รู้เลยนะวันนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือเราต้องเปิดใจให้กว้างเรียนรู้เรื่องคนให้เยอะๆ เพราะว่าการเข้าใจคนให้มากมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามี management skill ที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะการที่เราไม่เปิดใจรับใครเข้ามาเราบอกว่าอยากจะมีปฏิสัมพันธ์แค่เฉพาะเรื่องงานเนี่ย ผมว่าความเสี่ยงมันมีหลายอย่าง เราจะรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆวันนี้เราบอกไม่อย่ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวฉันมีงานได้เงินเดือนปั๊บจบ เราจะไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรเรื่องอื่นแล้ววันหนึ่งที่คุณแบบ จำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นคุณว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเลย วันนี้ครับผมมีของขวัญช่วงปีใหม่มาฝากทุกๆคนนะครับเป็นการแจกวิดีโอ Case Study ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นการใช้สูตรคิดอย่างสตาร์ทอัพในการสร้าง Anitech ขึ้นมาจากศูนย์มูลค่า 5,999 บาทนะครับพร้อมกับสิทธิพิเศษในการเข้ากลุ่ม Community แบบสุด Exclusive ซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายเฉพาะช่วงปีใหม่นี้เท่านั้นนะครับ search ชื่อกลุ่มนะครับตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือว่ากดลิงก์ใน description และพบกันและมาทะยานไปด้วยกันนะครับ
มันเกิดแอมยกตัวอย่างเคสหนึ่งค่ะ ในเรื่องงานเราก็ต้องทำงานแต่เพราะว่าเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานน่ะรู้ว่าแอมรักหมา
อืม อืมอืม
ขนาดไหน อยู่มาวันหนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าแอมรักหมาและหมาถูกวินิจฉัยว่าแบบ
อืมอืม
ป่วย
อืม
และมันเป็นช่วง week สุดท้ายที่หนัก คือแอมเดินไปขอเขาเลยว่าแอมขอลางานวันละ1 ชั่วโมงได้ไหม
อืม
เพื่อ
ต้องฝากงานเพื่อน
เราต้องฝากงานเพื่อนเพราะแอมจะใช้เวลาเที่ยงเป๊ง
อืม อืม
นั่งรถไปรับหมาที่โรงพยาบาลเอาหมากลับไปส่งบ้านแล้วกลับมาทำงานซึ่งมันอาจจะกินเวลามาถึงบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองคือไปไปกลับไปกลับขอเวลา1
อืมอืม อืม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 
อาทิตย์ขอ HR และขอเจ้านายว่าวันลาหนึ่งวันอะ8 ชั่วโมงแอมขอ split ใช้วันละ
อืมอืมอืม
หนึ่งชั่วโมงเพื่อเอาไปดูแลหมา
อืม
ลองคิดดูดิเราไม่ได้ build relationship หรือไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนและเรื่องนี้มันสำคัญกับชีวิตเราอะ
อืม
อยู่มาวันหนึ่งคุณเดินเข้าไปหา HR แล้วก็บอกว่าขอลางานไปดูแลหมาขอทิ้งงานหนึ่งชั่วโมง
อืม ก็เพื่อนเพื่อนก็คงไม่อยากจะช่วยคุณนะเอาจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็หมูไปไก่มาเขาตลอดอะไม่มีประโยชน์ฉันก็ไม่ยุ่งกับคุณ
ใช่ใช่ ถูกถูก อันนี้คือแอมขอลาหนึ่งชั่วโมงตัดชั่วโมงลาพร้อมกับขอทำงานต่อตอนเย็นอะไรที่มันไม่ทันคือ
อืม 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 อืม
เบสมันอยู่บนความรับผิดชอบแต่ปรากฏว่าเจ้านายแอมน่ารักมากเจ้านายแอมพูดว่า
อืม อืม
แบบ I รู้ว่าหมาสำคัญกับ you มากๆไม่
อืม
he is not a dog, he is your family เจ้านายพูดแบบนี้
อืม อื ม
you ไปเถอะ
อืม
you ไม่ต้องใช้วันลาด้วยเพราะ
อืม
I รู้ว่า you จะรับผิดชอบงาน
อืม อืมอืม
เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์อื่นๆกับเขาที่ไม่ใช่แค่งาน
อืม อืม
อย่างเดียวอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีนะครับคือการที่เราไม่สามารถอยู่ในสังคมด้วยการแบบยื่นหมูยื่นแมวหรือว่าหมูไปไก่มาหรือว่ามีผลประโยชน์เท่านั้นได้อันนี้คือสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตนะคือการที่เรามีอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราเองก็ต้องเป็นคนเริ่มและก็รักษาความสัมพันธ์นั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่นการที่เราจะเปิดประตูให้คนอื่นก้าวเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้มันจะมีบางคนที่อาจจะดีกับเราและอาจจะมาหาประโยชน์จากเราอันนั้นเราก็ต้อง self management ตัวเราเองเราต้องบริหารตัวเราเองไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วพอเขาไม่ดีปั๊บทีนี้ตีตราเลยฉันจะไม่ให้ใครเข้ามาอีก
อืม ใช่ อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่แล้ว
คือมันเป็นเรื่องคนทีละคนทีละคนนับนับนับเป็นเอกพจน์
อืม อืมอืม
ทั้งหมดอะไม่ควรว่า
บางทีต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็นบ้างด้วยนะผมว่าคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะ
ถูกถูก
เขาเป็นของเขาแบบนั้นนะบางทีเราก็ต้องปล่อยวางให้ได้เขาปากไม่ดีเขาเป็นแบบนั้นเราจะไปกะเกณฑ์ว่าเขาต้อง
โหนี่คือ signature
มา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบโอ้โหปากไม่ดีดีจังเลยค่ะก็ไม่ใช่
เออเออไม่ไม่
คือถ้าเราเข้าใจอ่ะถ้าเราเข้าใจแล้วเราปล่อยวางเนี่ยเราก็จะบริหารความสัมพันธ์รอบตัวเราได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเป็นศัตรูกับคนจำนวนเยอะๆ คืออาจจะมีบ้างไม่ถูกกับคนนี้มันมีอยู่แล้วเนาะคนมันก็คงไม่ใช่นางงามมิตรภาพทุกคนนะเข้าไปโบกมือ bye bye ทักทายทุกคนได้มันก็อาจจะมีบางจังหวะบางคนที่คุณคลื่นไม่จูนสุดๆเลยแต่ถ้าเราปล่อยวางอ่ะ คนนี้เราไปกับเขาเป็นเพื่อนได้รักษาความสัมพันธ์ตรงนั้นให้ดีเอาไว้เพราะว่าเวลาที่คุณจะต้องไปปะทะในที่ทำงานคุณต้องมีอยู่แล้วคุณต้องปะทะกับแผนกนั้นคุณต้องปะทะกับหัวหน้าคุณต้องปะทะกับ ซัพพลายเออร์ลูกค้าคุณต้องมีอยู่แล้ว คุณไม่มีคนหันซ้ายหันขวาไม่มีพวกเลยวะ ไอ้คำว่าพวกนี้ไม่ได้ไปทำเรื่องไม่ดีนะ
ไม่
ไม่ใช่มาก่อมุ้งอะไร
ได้หาพวกเพื่อจะทำ เรื่อง
ถ้าแบบคุณหัวเดียวกระเทียมลีบตลอดเนี่ย มันจะได้ได้ยังไงแล้วจะบอกว่าก็มาทำงานอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวกันเรื่องส่วนตัวก็มีหลายเลเวล เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่อง dark เป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ใครมายุ่งคุณก็ไม่ต้องไปให้เขามารู้แค่นั้นเอง
คือไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีเพื่อนสนิท
อืม
ที่อยู่ในที่ทำงานแต่สำหรับแอมคิดว่าการมีเพื่อนมีความสัมพันธ์อันดีที่มากกว่าแค่เรื่องงานอ่ะมันโอเคเพราะว่าในชีวิตจริงเราก็มีเพื่อนหลายหลาย
อืม
layer อยู่แล้วอะเพื่อนที่สนิทมากๆเพื่อนที่รู้แค่รู้จักกันเพื่อนที่แค่ไปกินข้าว
อืม อืม อืม
บางคนเป็นแค่เพื่อนกินบางคนเป็นแค่เพื่อนช้อปปิ้งบางคนเป็นเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันได้
อืม อืม
บางคนเป็นเพื่อนที่รู้เรื่องส่วนตัวในชีวิตเราจริงๆเอาว่าเพื่อนเรามีหลายระดับซึ่งเราสามารถเอาระดับพวกนี้ไปปรับใช้ในที่ทำงานเอาแค่
อืมอืมอืม อืม
จุดเรากับเขามันพอดีกันเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าการมีเพื่อนในที่ทำงานแปลว่าฉันต้องไปเล่าเรื่องส่วนตัวมากๆให้คนในที่ทำงานฟังนะ
อืม อืม อืมคือปัญหาแบบนี้คุณแอมปัญหาคนที่มีปัญหาแบบนี้นะคือคนที่ คนที่ตั้งคำถามเนี้คือคนที่เจอกับปัญหาว่ามีคนมาหยิบยื่นมิตรภาพให้แต่อยากปฏิเสธเพราะมีกำแพงอันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะสำหรับคนที่โดยทั่วไปอยากที่จะ มีเพื่อนแล้วอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่ปัญหาแบบนี้จะเจอกับคนที่อาจจะเคยเจอประสบการณ์ไม่ดี เจอคนมาเอาเปรียบเลยอะไรก็ตามแล้วสุดท้ายพอกำแพงมันก่อขึ้นมาเนี่ยวันนี้มาเจอคนอื่นที่ไม่ใช่คนนั้นนะมาแล้วหยิบยื่นมิตรภาพให้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ฉันไม่ได้อยากมีเพื่อนในที่ทำงานเพราะว่าฉันโดนทำร้ายมามากพอแล้ว
อืม
อันนี้มันก็ต้องเข้าใจ ผมก็เข้าใจน้องๆที่เจอในสถานการณ์แบบนี้นะแต่ว่าเราต้องอย่า stereotype คืออย่าเหมารวม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าคนที่เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตเราเขาจะต้องมาทำร้ายเราทุกคน
อืม
นะครับ
เรามีจุดยืนให้ตัวเองแล้วก็อันสุดท้ายฝากไว้สำหรับคนที่เป็น introvert แล้วบอกว่าฉันไม่รู้จริงว่าจะต้องมีเพื่อนในที่ทำงานยังไง
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราไม่รู้จะตอบอะไรเขาแอมว่าเราก็ ยิ้มและตอบ
อืม ก็อย่าไปถึงกับฝืนตัวเราเองแต่ว่าก็ผมก็คิดว่าไอ้การที่เราพกพาตัวเราเต็มร้อยออกจากบ้านเข้าที่ทำงานนี่ผมว่า
<laughs> ใช่
มันก็เสี่ยงกับตัวเราเหมือนกันนะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำงานโอกาสในชีวิตการเจริญเติบโตในที่ทำงานผมว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงนะบางอย่างที่เป็นตัวเราเนี่ยเอาเก็บไว้บ้านบ้างก็ได้คนเรามันไม่ได้มีบุคลิกเดียวหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมเราเป็นไปได้ไหมว่าที่จะหันด้านที่อาจจะไม่ใช่ตัวเรา100%แต่ไม่ใช่ว่า อารมณ์ตัวเราเองเราควบคุมไม่ได้เลยอะวันเช้านี้ตื่นมาฉันอยากจะอินดี้ฉันไม่อยากคุยกับใครก็พกไอ้คนนั้นออกจากบ้านไปเต็มที่เลยไปถึงที่ทำงานใครทักอะไรก็ไม่คุยด้วยโอ้อย่างนี้นะเรียกว่าหางานให้ตัวเองชัดๆเลย นะครับคือเราหันอีกด้านหนึ่งได้เนี่ยคนมา introvert เนี่ย ผมว่า ถ้าไม่ introvert 100%สุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆเนี่ยเจอคนไม่ได้เลยอันเนี้ยผมว่าเป็นส่วนน้อยมากๆนะกลุ่มนั้นเนี่ยผมคงไม่กล้าไปวิพากษ์วิจารณ์
อือฮึ
แต่ผมอยากจะพูดถึงแบบคนแบบกลุ่มส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราไม่ได้เป็น introvert 100%ขนาดนั้นคนที่เป็น extrovert เขาก็ไม่ได้ extrovert 100%ขนาดนั้นเหมือนกันเราเลือกหันด้านที่มันเหมาะสมอ่ะเข้าไปแต่ละกาลเทศะในชีวิตเราได้ไหมเข้าที่ทำงานคุณจะ
ใช่ค่ะ
introvert เนี่ยมันได้อะไร ใช่ป่ะแล้วแบบมัน extrovert มากๆในสถานที่ที่คนก็ เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าแต่เราอยากจะ extrovert อยากจะ
มันเยอะไปไหมอะไรเงี้ยเออ
เยอะไปไหมเนี่ยก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับนั้นหาจุดที่ลงตัวกับชีวิตนะครับการมีเพื่อนไว้ยังไงมันก็ดีกว่าเขาบางคนเขาบอกว่าเพื่อนนี่เหมือนร่มชูชีพนะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้หรอกต้องใช้เมื่อไหร่แต่วันที่ต้องใช้แล้วไม่มีเนี่ย โอ้โห
จริง
มหากาพย์ของชีวิตเลยนะครับก็อวยพรให้กับทุกความสัมพันธ์นะครับเป็นกำลังใจกับทุกๆคนด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วมาพบกับผมแล้วก็คุณแอมใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ